ในวันที่ 27 มกราคม 2565 ได้มีกลุ่ม VTuber จากค่าย Pixela ทำการเดบิวต์เพื่อสร้างสีสัน รอยยิ้ม และเสียงหัวเราะให้กับหลายๆคนที่เข้ามา
เธอได้ยินไหม เสียงของใครคนหนึ่ง มันดังมาจากสถานที่แสนไกลคล้ายอยู่ในความฝัน โลกของเรามันช่างแตกต่างกันและใจของฉันไม่ได้ไปไหนไกล ไม่ต้องกลัวฉันจะพาเธอไป ให้สุดเส้นขอบฟ้า ในโลกแฟนตาซีนี้เรารักมากมายบนถนนอนาคตอันสดใส เธอฉันมีความหมายต่อหัวใจ รักเธอมากกว่าใครรู้บ้างไหม อยากจะพาเธอไปต่างโลกกับฉัน อยากจะพาเธอไปท่องโลกที่กว้างใหญ่ตามเสียงของหัวใจ ให้ไกลแสนไกลฉันรอเธออยู่
แต่ในทุกๆงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา ทุกๆการพบพานย่อมมีการลาจาก กลุ่มคนที่เคยติดตามก็ได้แยกย้ายกันไปด้วยหลากหลายเหตุผล กลุ่มสาวๆได้แต่เข้าใจและทำใจยอมรับกับสิ่งนั้น และเวลาก็ได้ล่วงผ่านไป จนกระทั่งวันหนึ่ง ในขณะที่เรลินกำลังเล่นมือถืออยู่นั้น ได้มีคนคนหนึ่งกระโดดเข้าไปช่วยเรลินที่กำลังจะประสบอุบัติเหตุ พวกคุณหรือว่า เอ๊ะ เอสธานี่ผมอยู่ที่ไหนกัน สาวๆได้คอยช่วยดูแลและได้ถามชื่อของคนที่ช่วยเรรินไว้ บุคคลนี้จึงให้เรียกตัวเองว่า ซัมวัน เมื่อสาวๆ เห็นว่าซัมวันยังไม่หายจากการบาดเจ็บ จึงเข้ามารุมล้อมถามอาการ พวกสาวๆ จึงได้ขอให้พักฟื้นในบ้านพักเพื่อดูอาการต่อไปก่อน ในช่วงที่เข้าไปอาศัยกับสาวๆ ซัมวันก็ได้เข้าไปมีส่วนร่วมกับสาวๆ ทำให้สนิทกันมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งมีภาพภาพหนึ่งฉายขึ้นมาที่หน้าจอ สิ่งที่อยู่ในภาพนั้นคือภาพประกาศรับสมัคร VTuber รุ่นใหม่ๆ พวกสาวๆเข้าใจว่าเป็นเรื่องปกติที่จะมีคนหน้าใหม่เข้ามา แต่ที่แต่ละคนรู้สึกกลัว คือความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไป กลัวว่าสักวันจะไม่เก่งพอคนอื่น กลัวว่าจะถูกปล่อยปละละเลย กลัวในความพยายามที่ไม่รู้ว่ามันจะสำเร็จตามเป้าหมายเมื่อไหร่ และความกลัวที่สุด คือความกลัวที่จะถูกทอดทิ้งจากเหล่าแฟนคลับ แต่ที่แต่ละคนรู้สึกกลัว คือความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไป ซัมวันที่ได้เห็นอย่างนั้น จึงพูดขึ้นมาว่า ผมมีความลับที่ได้ซ่อนเอาไว้หนึ่งอย่าง ผมสามารถย้อนเวลากลับไปสู่อดีต เพื่อสร้างอนาคตอันใหม่ขึ้นมาได้ พวกคุณอยากย้อนกลับไปก่อนจะเดบิวต์ไหม สาวๆที่ได้ฟังคำพูดนั้น ก็ครุ่นคิดและยังตัดสินใจไม่ได้ สาวๆเลยจะให้คำตอบในวันพรุ่งนี้ ตอนกลางคืนในคืนนั้น กลุ่มสาวๆได้ปรึกษากันจนกระทั่งได้ข้อสรุป ซัมวันที่รออยู่แล้วนั้นได้ขอคำตอบจากสาวๆ โดยที่สาวๆได้ตอบคำถามให้ซัมวันว่า ซัมวันตกใจกับคำตอบมาก และก็ยิ้มให้กับคำตอบนั้น ซัมวันที่ได้ยินคำตอบนั้นเลยบอกว่า ผมเคารพการตัดสินใจของพวกคุณนะ ผมอาจจะช่วยไม่ได้มาก แต่นี่คือสิ่งที่ผมคิด ว่าผมพอจะให้กับพวกคุณได้ แฟนคลับ หรือกลุ่มคนที่เคยได้จากไป ไม่ใช่ว่าสักวันหนึ่งจะไม่มีเข้ามาใหม่ พวกเขาไม่ได้หายไปตลอดกาล แต่ทุกช่วงเวลาของการแยกจากลา ย่อมมีการพบพานใหม่เสมอ ทั้งคนใหม่ๆ และคนที่ย้อนกลับมา ทุกช่วงเวลาที่เกิดขึ้น จะทำให้พวกคุณและพวกเรารักกันเพิ่มมากขึ้นในทุกวินาที ถึงคำว่าตลอดไปจะไม่มีจริง แต่เราจะรักษาและดูแลความสัมพันธ์นี้ ให้ยาวนานตราบเท่านาน Even if those memories make you sad, we hope you not to forget about us. Even when you feel lonely or about to lose hope. Hopefully these memories will make you stronger, just as you have given us. Thank you.
เธอคือคนนั้น คนที่เป็นของขวัญตั้งแต่วันแรกที่เราได้เจอก็กลายเป็นคนเข้มแข็งก้าวผ่านจากฉันคนเดิมเพราะความรักของเธอ ช่วยเยียวยาใจของฉันในทุกๆวัน
ไม่ว่าจะกี่ปี ความรักเราที่มี คือความห่วงใยที่ส่งให้กัน คำพูดนับร้อยพัน ที่เธอคอยปลอบฉันคือกำลังใจให้กัน
ฟากฟ้าตรงนั้น ขอให้ฉันได้ ไป เธออีกนิดเดียวอยากให้กาลเวลาโอบกอดทุกความทรงจำ ที่ฉัน มีเธอ
ไม่ว่าไกลสักเท่าไรฉันจะไปหาแม้ว่าไกลสุดหน้าผาฉันก็ยังคงไป ถึงแม้จะหลงทางเหนื่อยล้าสักเท่าไรฉันจะโอบกอดเธอเอาไว้ไม่ไปไหน
แม้ว่าโชคชะตาจะพรากเราให้แยกทางฉันก็ไม่สน แม้ว่าฉันจะหกล้มกี่ครั้งก็ยังจะลุกขึ้นมา
โปรดให้ฉันอยู่เคียงข้างว่าฉันรักเพียงแต่เธอ ฉันจะคอยอยู่เคียงข้างและคิดถึงเพียงแต่เธอ แต่เนิ่นนานสักเพียงใด จะอยู่เคียงข้างเธอเรื่อยไป
หากวันใดฉัน ไม่ได้อยู่ข้างเธอจะขอส่งใจผ่านสายลมไปเคียงเธอให้ใกล้สู่ฝันในโลกทั้งสองใบที่มันแสนกว้างใหญ่ ด้วยความคิดถึงที่มีให้เพียงเธอ
ยามใดที่ตัวเธอเดียวดายไม่ว่าเพียงใด หรือว่าต้องทรมานแค่ไหน
ขอให้เธอคิดถึงเรื่องราวของเราเอาไว้ และภาวนาขอดวงดาวให้เราพบกันอีกครั้ง
ไม่ว่าไกลสักเท่าไรฉันจะไปหาแม้ว่าไกลสุดหน้าผา ฉันก็ยังคงไป ถึงแม้จะหลงทางเหนื่อยล้าสักเท่าไรฉันจะโอบกอดเธอเอาไว้ตลอดไป
แม้ว่า โชคชะตาจะพลาดลงให้แยกทางฉันก็ไม่สน แม้ว่าฉันจะต้องหกล้มสักกี่ครั้งก็ยังจะลุกขึ้นมา
โปรดให้ฉันอยู่เคียงข้างเพราะฉันรักเพียงแต่เธอฉันจะขออยู่เคียงข้างและคิดถึงเพียงแต่เธอแม้นานนานสักเท่าไรจะอยู่เคียงข้างเธอเรื่อยไป
ไม่ว่าไกลสักเท่าไรฉันจะไปหาหาโลกไร้ซึ่งแสงไฟ ฉันจะเป็นให้เธอไม่ว่าที่แห่งไหน เสียงเรียกของหัวใจคอยบอกให้ฉันก้าวข้างเธอต่อไปเส้นขันกลางสองโลกาแต่ข้ามันไปให้แลกด้วยสิ่งไหน และไม่ว่าจะอีกนานสักเท่าไรฉันก็จะรัก เพียงแต่เธอ
นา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 ตามเสียงเรียกของหัวใจนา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 จะคอยเคียงข้างตลอดไปนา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 ไม่ว่าจะนานสักเท่าไหร่ นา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  ก็พอรักเธอ